โอ้ยมัน คักแท้ นี่คือพอถึงแล้วเลย โอ้ยร้อน โอ้คนบวชพอดีนะ เพิ่นมาบวชพอดี
ค้าขายดี เดินทางไปไหนมา ที่สำคัญที่สุดครับผู้ใจ เวลาจะไปไหน นะไม่ว่าแต่ง โบสนะต้องติดตัวไว้พนมมือเข้ารักษา แขวนอยู่ที่คอนะ บอกหลวงพ่อจะขออาราธนาหลวงพ่อ ลูกไปกับภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เราไม่มาบอก
ก็ต่างบอกแล้วนะ จะได้รู้ว่าท่านมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ท่านผู้มีบุญ หลวงพ่อพระรุ่งโรจนฤทธิ์ ยืนอยู่ที่นี่108 ปีแล้ว นะปีตีปากระฆังนะ ตีปากระฆังข้างล่าง ที่ไม่ได้
แรงมากตอนนี้ งมที่นิภู แรงมากซื้อมาวันเดียวเอง
เข้าได้ที่ติดตามไหม โอ้ย
มาข้างบนเลย หมาตัวมา
ตัวใหญ่อะเราไม่รู้มันคิดอะไรอะ
ระวังระวัง
ใหญ่ ชอบน้องเหมียวมากกว่า ถ้าน้องเหมียวว่าโอเค ยังไม่ไหวแล้วอ่ะ เท่าไหร่แล้ว
เว้ย คันที่ป้าเรียมมาให้นะตอนแรกพ่อว่าจะเอาไว้ แม่สตาร์ทอยู่เลย สตาร์ทนานแล้วเนี่ยค่ะ เข้าไปสตาร์ทอยู่หน้าเซเว่นก่อน คนเขาจะมอง จะลุกออกมาช่วยจุดสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ไม่รถมันแปลกว่า ถ้าเครื่องร้อนหมายถึงว่าถ้าอากาศร้อนเครื่องสตาร์ทแข็งไว้นะสตาร์ทติดยาก
ครับก็จากทุกคนที่เข้ามานะครับ จากตัวหาดเจ้าสำราญแรกนู้นแล้วก็เปิด GPS มาที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ได้นะครับ ก็มาอีกสักแค่10ไม่ถึง10โลใช้เวลา10กว่านาทีครับ จากจุด ชะอำหรือว่าหาดเจ้าสำราญนะครับ ก็ขับตาม GPS มาเรื่อยๆครับแล้วก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ จะอยู่ตรงทางขึ้นจะอยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟนะครับ ของที่ อุทยานนะครับ ก็สามารถติดต่อเมื่อกี้สอบถามพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าหรือว่าค่ารถค่าคนเข้านะครับ แต่ว่า จะมีเป็นกางเต็นท์ได้ต้องติดต่อที่ร้านกาแฟกางเต็นท์ก็แล้วแต่ร่วม เขาเรียกว่า สนับสนุน บริจาค บำรุงค่าบำรุงช่วยบำรุงของสถานที่นะครับ แล้วแต่จะแล้วก็มีร้านกาแฟ มีสามารถกางเต็นท์จุดกางเต็นท์ก็ให้ติดต่อที่ร้านกาแฟ แต่เรายังไม่รู้ว่าจุดกางตรงไหน ก็น่าจะเป็นบริเวณช่วงนี้แหละ นี่ก็เป็นจุดเริ่มของเส้นทางธรรมชาติ ยาวไป
นี่ไง
คนก็มาเรื่อยๆอยู่นะ
จากแผนที่มันมี12แมป
คนก็มาเรื่อยๆอยู่ รถกรุงเทพรถอะไรก็มีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
อาหารลิง
ใครอยากรู้รายละเอียดก็ ดูแผนที่ตามนี้ได้ สต็อปดู ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดินเข้ามา ตอนนั้นอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับ ก็จะมีตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ แล้วก็จุดต่อไปก็จะเป็นศาลแม่นางพันธุรัตน์แล้วก็ โอ้มีเมรุเลยวะ นู่นนี่นั่นมีกระจกนางพันธุรัตน์ชั้นบนออกกระจกที่เป็นรูช่องเขา นู่นนี่นั่น
ไม่เขียนระยะบอกเลยอันนี้กี่เมตรตรงนี้กี่
มันบอกแต่นี่150 เมตรการเดินทางห่าง10 นาที
แต่ถ้าจุดเนี้ยถึงจุดนี้กี่เมตรตรงนี้ก็ไม่บอกนะก็ บอกระยะรวม
นี่จุดกระจกก็คือจุดนี้กระจก
ๆระยะเวลาการเดินทาง5 ถึง 10 นาที
แต่ชั้นเดวเลยดูบันได
ชันอยู่ แต่ว่ามันปลอดภัยนะ เนี่ย มันแข็งแรงอ่ะมันไม่ปอกแก๊กอ่ะเขาทำดี
ไป
มันไม่ปอกแก๊กเหมือนเวลาเราไปเดินเขาแล้วแบบ ไม่ไผ่อะไรเงี้ยโอ้โหเสียวบาดมือมาก
โอ้ชั้นเดวเลย จริงเขาไม่น่าทำไอ้ปุ่มหินที่พื้นมาเลยนะ
มันทำให้เจ็บเท้าเวลาเดินบางทีคนแบบ
พอขึ้นมาแค่ ไม่กี่เมตรนะครับก็จะเจอจุด
อันนี้
ศาลแม่นางพันธุรัตน์นะครับ
จุดแรกที่เจอ
ก็จะประมาณนี้
มาถึงเลยอ่ะ จินตามณีมหามณี
ไป
คาถาบูชาแม่นางพันธุรัตน์
เดี๋ยวมีไปต่อนะครับ ขึ้นมาจากจุดศาลแม่พันธุรัตน์ปุ๊บนะครับซ้ายมือมาก็จะเป็น เหมือนจุด viewpoint ที่2นะครับ ก็สวยอยู่นะ ไม่ ลมเย็นด้วย เหมือนหัวเรือไททานิก ถ่ายรูปสวยอยู่
อ๋อนี่เรา
ลมเย็นน่าจะมีอีก
อ๋อ
เส้นทางจริงนี่ต้องเป็น2 โลกว่า
ถึงแล้วหยอก
แล้ว
อุ้ยจะมองเห็นอยู่เลย
วิวตรงนี้เหมือนอยู่เมืองจีน
มองเห็น ก็เย็น อุ้ยลม เหงื่อที่หลังนี่คือแบบ
แนะนำเลยครับใครอยากจะมาทดลอง
เหมือนอาบน้ำออกมาแล้วโดนลม
แบบว่าไฮกิ้ง เดินเส้นทางธรรมชาติเบาๆ มาที่นี่เลยเขานางพันธุรัตน์ ง่ายมาก
ไม่แล้วทางขึ้นมันสบายมันโอเค
นะครับก็จะเป็นจุดกระจกนางพันธุรัตน์ด้านบนเนาะ ก็ขึ้นไปนิดหน่อย
พักต่ออีก
จุดนั่งพักเยอะมาก สบายสว ทริปสว
พาแม่มาเดิน
จริงถ่ายตรงนี้ก็สวยแล้วเนี่ย ถ่ายรูปตรงนี้กัน เราจะพาขึ้นไปดูว่า ช่องกระจกนางพันธุรัตน์เป็นอย่างไร
ดูพี่ขึ้นไปเห็นช่อง
ขึ้นมาก็จะเจอลิงใส่หมวกเอ้ยไม่ใช่เด็กใส่หมวก <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ จริงถ่ายจากฝั่งนี้ก็สวยนะถ้าขึ้นมา ยืนตรงช่องมาถ่ายไปทางโน้น ได้หลายทาง ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นจุดช่องกระจกนางพันธุรัตน์นะครับรายละเอียดตามนี้เลย วิวก็ประมาณนี้อ๋อถึงว่าเป็นช่องให้ถ่ายตรงนั้นพอดีสวย
นี่ไงแล้วมันจะเห็นเขาทั้งหมดเหมือนแบบ ถ่ายมุม
ดูวิวนะครับนี่ก็คือ วิวสั
อ๋อมันสุดตรงนี้แล้วเหรอ
นเขา ฮะ
สุดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่มีต่อแล้วนี่เนี่ย หมดแล้ว
แค่นี้ก็ดี <laughs> ไม่เหนื่อย นี่ครับคือจุดไฮไลท์ก็คือช่วงนี้ใครมายืนถ่ายนะไปถ่ายอยู่ตรงกระไดนู้นนะมันจะเหมือนกับช่องเขาที่แบบอยู่แบบแนว feel แบบ China เลยนะ
ต้องยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วถ่ายเสยจะเห็นเขาข้างหลัง
ไม่ก็ยืนพิงก็ได้พิงกับหิน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนครับจุดตรงนี้
ขอยืนร่มหน่อยแล้วกัน
วิวทางนี้ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเป็นวิวแบบว่าวิวไร่นา สวนธรรมดาธรรมดา ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ให้ดู